สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเตามาก่อน
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ต่อให้ฉันเจอสาวงามมากมาย
รักเต่านะ
หัวใจฉันแกร่งดังภูผา
รักเต่านะ รักเต่านะ
ขนาดพบเจอดารา เล่นหูเล่นตา
ผมก็อยากจะขออนุญาตแชร์แนวคิดนะครับ ที่จะทำให้ครอบครัวของเราราบรื่นนะครับ จากนี้ไปอยากให้น้องๆฟังกันและกันนะครับ ทำความเข้าใจกันและกันนะครับ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ พยายามทำให้เราทั้งสองคนเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับกันและกันนะครับ ปรึกษากันและกันตลอดไปนะครับ
โอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย
ค่ะ จุดเริ่มต้นของความรักนะคะ ที่รู้สึกว่าตกหลุมรักผู้ชายคนนี้นะคะ จากตรงไหนคะ จุดไหนก่อนเลยนะคะ
เมื่อหลายปีที่แล้วอะค่ะ คุณย่าเต๋าอะค่ะ เข้าโรงพยาบาล ข้าวเจ้าอะค่ะ ก็พาเราเนี่ยขับมาเยี่ยมคุณย่าที่ปากช่องค่ะ วันนั้นเนี่ยย่าอยากจะเข้าห้องน้ำ เต๋าอะอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง แล้วก็มีข้าวเจ้าค่ะข้าวเจ้าอุ้มย่าไปเข้าห้องน้ำเราก็เลยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แบบดีจังเลยนี่แหละฉันจะเอามาเป็นแฟนให้ได้
สี่ห้องดวงใจฉันให้เธอหมด จวบจนเมื่อวันที่ฉันชีพไว้ ไม้ปองคนเดียว
ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเป็นเพื่อนกัน status เราเป็นเพื่อนกัน แล้วก็ในระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราต้องทำงานร่วมกัน นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงานร่วมกันก็คือ เราเห็นมุมมองที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถ support ผู้ชายคนหนึ่งได้ในทุกๆ ช่วงเวลา เขาไม่ได้อยู่กับเราในแค่ช่วงเวลาที่มันมีความสุข แต่เขาอยู่กับเราในทุก ๆ ช่วงเวลาที่มันจะต้องเดินผ่านไปด้วยกันนะครับ จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้ที่เขาทำมันไม่ใช่สิ่งที่เขาพยายามจะทำแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นตัวตนของเขา เราก็เลยหลงรักเขาครับ
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างงอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน
เราจะอยู่บนเส้นทางเดียวกันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ต่อให้ผมจะเป็นคนเดินเร็ว แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ยังเดินด้วยกันตลอด หันหลังมาจะเจอผมเสมอ
ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะคะ ในฐานะที่ขอบคุณที่ข้าเจ้าตอนนี้เป็นสามีนะคะ ก็อันดับแรกเลยก็จะรักแล้วก็เคารพค่ะข้าเจ้าตลอดไปนะคะ แล้วก็จะให้เกียรติข้าเจ้านะคะ จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนไม่ว่าเขาอยากจะทำอะไรค่ะ ค่ะเต๋าก็จะคอยเป็น ผู้สนับสนุนเขาในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็ จะขออนุญาตดูแลพ่อกับแม่ของข้าเจ้าด้วยนะคะ ดูแลครอบครัวของข้าเจ้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
So beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. Yeah. Na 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 na. You're so beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, and if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white.
Yeah. So beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will have and hold you.